สวัสดีครับ เพจหมอยางและหมอยางคอมปาวด์ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของการแปลงหน่วย นะครับ ก็คือ หัวข้อที่จะคุยวันนี้ก็มีความสำคัญนะครับสำหรับ ห้องแลบทดสอบยางนะครับ พวกยางคอมปาวด์ ที่เจอบ่อยนะครับ ก็คือการแปลงหน่วย ค่า tensile นะครับ หรือว่าค่า Tensile Strength นะครับ บางครั้งเนี่ยเครื่อง test เราอะหน่วยที่ออกมาครับ มันจะมี หลายๆหน่วย เพราะฉะนั้น การที่เราจะ เอาค่าจากเครื่องนะครับ มาลงในรายงาน นะครับสรุปผลเนี่ยบางครั้งเราต้องใช้วิธีการแปลงหน่วยนะครับ ค่าที่เจอบ่อยนะครับหน่วยหน่วยที่เจอบ่อยของ Tensile Strength นะครับ ก็จะมี หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ มีปอนด์ต่อตารางนิ้ว นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ หรือว่าเมกะปาสคาลนะครับ ดังนั้น คลิปนี้ผมจะมาทำ เรื่องของการแปลงหน่วยนะครับ เมื่อเราได้ผลการทดสอบค่า Tensile Strength ออกมาจากเครื่องแล้วนะครับ แล้วต้องการจะมาแปลงเป็นหน่วยต่างๆนะครับ เป็นการ สรุปมาให้นะครับสามหน่วย เดี๋ยวผมจะสรุปให้ดังนี้นะครับหนึ่ง หน่วยที่มีก็คือเมกะปาสคาลนะครับ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ปอนด์ต่อตารางนิ้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นรูปลักษณะว่า ถ้าเราจะแปลง หน่วยทั้งสามหน่วยเนี้ย ให้เป็นค่าที่เราต้องการเนี่ย เราใช้วิธีคำนวณหรือว่าแปลงหน่วยอย่างไร เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูใน ในกระดานนะครับ หน่วยแรกคือปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ หน่วยที่สอง กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร หน่วยที่สามก็คือ MPa เมกะปาสคาลนะครับ โอเค ถ้าเราต้องการจะแปลงหน่วยจาก เมปอนด์ต่อตารางนิ้วก่อนนะครับ ไปเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนให้เรานำค่าที่เป็นปอนด์ต่อตารางต่อตารางนิ้วครับ คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดศูนย์สาม อ่าก็คือให้นำค่าปอนด์ต่อตารางนิ้วครับ คูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สาม ก็จะได้ออกมาเป็นหน่วยกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ กรณีที่ต้องการจะเปลี่ยนจากกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร เป็นปอนด์ต่อตารางนิ้วเราก็ต้องคูณด้วย สิบสี่จุดสองสองสาม นะครับต่อไปกรณีที่จะ เปลี่ยนหน่วยจากปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับเป็นเมกะปาสคาล เราก็ต้องคูณด้วย ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หกเก้า นะครับ กรณีที่จะเปลี่ยนจาก เมกะปาสคาลเป็นปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับต้องคูณด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ต่อไปต้องการจะเปลี่ยนจากเมกะปาสคาลนะครับเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร เราก็ต้องคูณด้วย สิบจุดสองศูนย์ ต่อไปครับต้องการจะเปลี่ยนจากกิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับเป็นเมกะพาสคาล คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ เก้าแปด นะครับ ศูนย์เจ็ด นะครับโอเค ใช้หลัก สามเหลี่ยมนี้ได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับการแปลงหน่วย ผลการทดสอบด้วยเครื่อง Tensile Strength นะครับ เมื่อเราได้ตัวเลขออกมาแล้วเป็นหน่วยต่างๆและต้องการเปลี่ยนหน่วย ของค่า Tensile Strength นะครับ อาจจะมาจากเครื่องหน่วยหนึ่งเวลาจะไปลงในรายงาน report นะครับอีกหน่วยหนึ่งก็ใช้หลักการสามเหลี่ยมนี้ได้เลยนะครับโดยนำผลจากเครื่อง Tensile Strength นะครับมาคำนวณแล้วก็คูณด้วยค่าที่กำหนดยกตัวอย่างเช่นนะครับ ต้องการเปลี่ยนจากปอนด์ต่อตารางนิ้วไปเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนก็นำผลจากปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับไปคูณด้วยตัวเลข ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดศูนย์สาม หน่วยก็จะเปลี่ยนไปเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรเลยนะครับผม อันนี้ ที่ผมมาทำคลิปเพราะว่ามีความจำเป็นมากๆในการทำงานในห้องแลบ ทดสอบพวกยางนะครับ ซึ่งเจอบ่อยมากในการ ต้องนำตารางสามเหลี่ยมเนี่ยมาใช้นะครับดังนั้นวันนี้ผมก็เลยนำมาสรุปให้ทุกท่านได้ได้ดูได้ฟังนะครับว่า กรณีที่เราต้องการเปลี่ยนหน่วยเนี่ยเราต้องทำอย่างไรต้องใช้ตัวเลขอะไรมาคูณนะครับอันนี้เป็น พื้นฐานเลยนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ นอกจากนี้อาจ หากต้องการจะเปลี่ยนหน่วยอื่นๆก็ ก็สอบถามเพิ่มเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผมก็คลิปนี้ผมก็จบเพียงแค่นี้นะครับ คิดว่าคลิปนี้ประโยชน์นะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันให้คนอื่นหรือว่า กดติดตามไว้นะครับเพื่อให้ ดูคลิปอื่นๆต่อไปนะครับผม ก็ทางหมอยางหมอยางคอมปาวก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ